ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Blood Lake ณ ริมทะเลสาบแห่งหนึ่งนะครับชายคนงานเนี่ยได้มาตรวจดูท่อเพราะว่าได้รับแจ้งว่าระบบท่อน้ำเนี่ยมันเสียแต่แล้วเขาเนี่ยก็โดนสัตว์ประหลาดลักษณะมันคล้ายกับปลิงยักษ์ดูดเลือดและก็ลากร่างเขาเนี่ยลงไปใต้น้ำตัดภาพมาที่ครอบครัวปาร์เกอร์เคทผู้ที่เป็นแม่เนี่ยกำลังง่วนอยู่กับการจุดเตาแก๊สที่น่าจะเสียไมเคิลรู้ว่าไมค์สามีเธอเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์น้ำและก็สัตว์ป่าที่ถูกส่งตัวมาที่มิชิแกนเพื่อจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเขาเนี่ยได้รับแจ้งเรื่องด่วนใบพัดที่เขื่อนเนี่ยมีปัญหานิโคลลูกสาวสุดแซ่บกำลังจะออกไปเที่ยวกับอเล็กแฟนหนุ่มใครที่เป็นลูกชายตัวน้อยนะครับก็สนุกกับการตกปลาเทรัสตัวใหญ่ที่มีปลิงดูดเลือดติดมาด้วยขณะที่ชายไร้บ้านคนหนึ่งกำลังตกปลาอยู่จู่ๆก็มีปลิงกระโดดขึ้นมากัดลูกตาเขาหมาของเขาก็เห่าเสียงดังลั่นเหมือนกับเรียกคนมาช่วยและไม่นานชายคนนั้นก็พลัดตกไปในน้ำเป็นอาหารอโนชะให้กับปลิงประหลาดตัดมาทางไม้ที่กำลังดึงปลิงออกจากตัวปลาแล้วก็อนุญาตให้คายเนี่ยเลี้ยงมันไว้ได้เพื่อนบ้านสาวสุดแซ่บเอเลนเธอก็มาทักทายพร้อมกับคุกกี้ต้อนรับครอบครัวไม้ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเธอแสดงท่าทียั่วยวนไม้และก็บอกให้ระวังตัวด้วยเพราะว่าอาทิตย์ก่อนมีคนในหมู่บ้านหายตัวไปลือกันว่าอาจจะเป็นฝีมือของหมาป่า และไม้เมื่อเขาเนี่ยมาถึงเขื่อนเขาก็ได้ดุเพื่อนร่วมงานสาวมาซี่ว่าอย่าโยนซากปลาแลมเพลเนี่ยเล่นเพราะเขาต้องการซากมันไปตรวจสอบปัญหาตอนนี้คือจำนวนประชากรของปลาแลมเพลเนี่ยมันเพิ่มเยอะขึ้นจนมันเข้าไปอุดตันในใบพัดเขื่อนไม้และก็ทีมก็เลยต้องหาวิธีกำจัดมันโดยริสเพื่อนร่วมงานอีกคนที่ดูเพี้ยนๆนิดหน่อยเขาก็เลยเสนอไอเดียให้โยนสารเคมีเนี่ยลงไปหรือว่าระเบิดตุ้มไปเลยก็ได้รับรองตายเกลี้ยงแน่นอนนายกบรูซก็ได้แวะมาดูงานเขากล่าวทักทายไม้แล้วก็พูดกดดันให้เวลาเขาเนี่ยกำจัดปลาแลมเพลแค่1วันเท่านั้นเขาต้องการทะเลสาบที่สงบเข้าสู่หน้าร้อนที่สดใสเมื่อพูดจบเขาก็รีบเดินกลับไม่ฟังที่ไม้เนี่ยพูดเลยแค่1วันจะทำอะไรได้ คายเนี่ยก็ตามพี่สาวไปที่ชายหาดและหมาโกลเด้นของชายไร้บ้านเนี่ยก็วิ่งมาหาเขาคายก็เลยเล่นขว้างไม้กับมันแต่แล้วมันก็กลับหายตัวไปแถมตอนนี้ปลาในน้ำเนี่ยก็ถูกสัตว์ประหลาดกัดจนเลือดปลาติดเต็มแข้งขาของคนที่เล่นน้ำไม่เว้นแม้แต่นิโคลและก็อเล็กพวกเขารีบวิ่งแตกตื่นขึ้นจากน้ำคนดวงซวยก็หนีไม่รอดโดนพวกมันเนี่ยลากลงน้ำไปไมค์ก็ได้ข้อมูลใหม่มาจากด็อกเตอร์ว่าแลมเพลบางสายพันธุ์เนี่ยมันดุร้ายถ้าหากอาหารในแหล่งน้ำเนี่ยไม่เพียงพอพวกมันจะหาเลือดกินจากทุกสรรพสิ่งที่มันหาได้ระวังอย่าให้ระดับน้ำเนี่ยสูงเกิน10 ฟุตเพราะมันอาจจะกระโดดข้ามกำแพงกั้นมาได้ นิโคก็โทรบอกพ่อเรื่องที่เกิดขึ้นที่ทะเลสาบ เธอเล่าด้วยความกลัว แต่ไมค์ก็บอกว่าจะรีบตรวจเช็คให้เจอ และไว้เจอกันที่บ้านเย็นนี้นะลูก และต่อมาบิลเนี่ยก็ได้รับสายแจ้งจากประชาชนเรื่องนี้เช่นเดียวกัน เขาสั่งให้ริสลงไปตรวจสอบว่าแลมเพลย์มีมากแค่ไหน ขณะที่ริสลอยเรือออกไปกลางน้ำเขาก็ถูกฝูงแลมเพลย์คลั่งโดดขึ้นมาจู่โจม จนเขาเนี่ยพลัดตกน้ำไป แลมเพลย์ก็ได้อาหารมื้อใหญ่มาเพิ่มแล้วตอนนี้ เมื่อบิลและก็ไม้ตามมา พวกเขาเนี่ยก็สงสัยว่าริสน่ะหายหัวไปไหน และพวกเขาเนี่ยก็ยังพบว่าพวกแลมเพลย์เนี่ยมันโดดเทคตัวขึ้นข้ามฝั่งกำแพงมาได้อีกด้วย พวกมันน่ะคงจะหิวโซมากๆแน่ ถึงได้ทำอะไรแบบนี้ ทั้งสองเดินสำรวจจะมาเจอเรือของริส ขณะที่เข้าไปพลิกเรือ บิลก็โดนแลมเพลย์เนี่ยกระโดดกัด ไมค์ก็รีบเข้ามาช่วย และก็แกะมันออกด้วยความชำนาญ สักพักบิลก็ได้รับสายแจ้งว่าริสน่ะตายแล้ว ศพของริสมีรอยกัดเต็มหน้า แถมพวกแลมเพลย์นั้นก็ยังมุดเข้าไปในตัวของเขาอีก ไมค์ก็เลยโทรไปหาหมอจิม ที่กำลังจะผ่าศพริส โดยไมค์บอกว่าอย่าเพิ่งผ่าจนกว่าเขาจะไปถึง แต่แล้วหมอจิมเนี่ยก็โดนแลมเพลย์พุ่งออกมาจากศพ และกระโดดงับทั้งตัวเขา เสียงร้องของหมอเนี่ยก็เลยทำให้ตกใจ ไมค์ก็รีบโทรแจ้งเหตุร้ายที่สถาบันนิติเวช เขารายงานนายกว่าเราเนี่ยจะต้องปิดระบบน้ำเดี๋ยวนี้ เพราะแลมเพลย์เนี่ยมันมุดเข้าไปในท่อน้ำแล้ว และมันสามารถวางไข่ทีเดียวได้เป็นแสนๆฟอง มันมีอายุได้ยาวนานถึง 14 ปี ท่านคงจะไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นใช่ไหม แต่ว่านายกเนี่ยก็ไม่ค่อยจะชอบใจ วิธีแก้ปัญหานี้เท่าไหร่ ประชากรเขาเนี่ยต้องด่าแน่ๆ นายกก็ยังคงกดดันเขาว่าให้เวลาจัดการปัญหานี้แค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น เขาจะไม่ยอมปิดทะเลสาบเด็ดขาด เพราะว่าจะทำให้ขาดรายได้จากนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาล เขาแนะนำให้ใช้สารเคมีกำจัดมันสิทำให้ไม้เนี่ยโมโหและก็ของขึ้น เขาบอกว่าแลมเพลเนี่ยมันอันตรายมากนะ มันกระหายเลือด ท่านควรจะสั่งปิดแหล่งน้ำทุกแห่ง ออกข่าวให้ประชาชนเนี่ยอยู่ห่างแหล่งน้ำไว้ และการที่เราใช้สารเคมีกำจัด มันก็ทำได้แค่กำจัดไข่เท่านั้น ถ้าขืนเราไม่ทำอะไรที่มีหวังกว่านี้ แลมเพลเนี่ยคงได้หลุดลงแม่น้ำมิชิแกนแน่ นายกเนี่ยก็ยังไม่ยอมฟัง โดยยื่นคำขาดว่าให้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงพอ ตัดมาทางบิวเขาเนี่ยขอตัวไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของริส ไมค์ก็วางแผนจะติดต่อสื่อเพื่อแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้น ตัดภาพมาที่บ้าน แลมเพลที่ไม้จับเลี้ยงไว้เนี่ยมันโดดหนีหายไปแล้ว เขาก็เลยสั่งให้ลูกเนี่ยตามหามันซะ และก็ฆ่ามันทิ้ง แต่คายก็ดึงดันที่จะเลี้ยงมันต่อ ไมค์ก็บอกลูกว่าอันตรายเกินไป เขาบอกกับเคทว่าเขาจองตั๋วให้เคทและก็ลูกๆบินกลับบ้านแล้ว ทำให้เคทเนี่ยเริ่มโมโหที่ทำอะไรไม่ปรึกษาเลย เสียงคายเนี่ยตะโกนขึ้นมาว่าเจอแลมเพลแล้ว ผมปั่นมันเข้าเครื่องเรียบร้อย นายกเนี่ยโมโหกับข่าวที่ไม้ให้สัมภาษณ์ว่าแลมเพลเนี่ยอันตรายมาก ให้ทุกคนอยู่ห่างจากแหล่งน้ำเข้าไว้ และก็อย่ามาเที่ยวที่นี่จนกว่าเราเนี่ยจะแก้ปัญหาได้ ไม้ก็ขึ้นมาที่ห้องของนิโคลเพื่อจะเก็บกระเป๋าและก็เตรียมบิน แต่เมื่อเจอว่าอเล็กอยู่ด้วยเนี่ยเขาก็โมโห แล้วก็ไล่ให้อเล็กเนี่ยกลับไปซะ นิโคลโกรธพ่อมากที่พ่อกีดกันทุกทางจากชีวิตเธอ รวมถึงเคทด้วย เธอโกรธเขาที่ไม่ยอมบอกอะไรเธอเลย บิลเนี่ยก็โทรเข้ามารายงานว่าสถานการณ์เนี่ยมันแย่มากๆ แลมเพลจำนวนมากเนี่ยมันทั้งกัดมุดข้ามใบพัด และกระโดดข้ามกำแพงกั้นเข้าไปในเขตทะเลสาบแล้ว เมื่อเขาวางสายเขาก็รีบบอกเคทว่าเขาเนี่ยจะรีบไปทำงาน ไว้กลับมาแล้วจะเล่าให้ฟัง ความจริงแล้วคายเนี่ยซ่อนแลมเพลไว้กับตัวเอง แล้วก็แอบมาเลี้ยงโดยที่ไม่ให้พ่อรู้ ทางด้านนิโคลเนี่ยโมโหพ่อมาก เธอก็เลยคิดจะหนีไปหาอเล็ก เธอจะไม่ยอมให้พ่อเนี่ยบงการชีวิตเธอเด็ดขาด เอเลนเนี่ยก็โทรสายซ้อนเข้ามาหาอเล็ก โดยแต่งตัวเซ็กซี่หลอกล่อให้อเล็กเนี่ยมาซ่อมสระน้ำที่บ้านให้หน่อย เธอจะไม่อยู่บ้านสักพักฝากด้วยนะ ที่จริงแล้วเธอเนี่ยต้องการจะอ่อยอเล็กแบบว่าสุดขีดเลย อเล็กก็รีบโทรหานิโคลแล้วก็บอกว่าจะไปรับเธอ เราจะไปว่ายน้ำเล่นที่บ้านเอเลนกัน เมื่อทั้งสองไปถึงบ้านเอเลนก็รีบโดดลงสระว่ายน้ำทันที แต่แล้วพวกเขาก็เจอกับศพของเอเลนอยู่ใต้น้ำ แล้วก็มีตัวแลมเพลเนี่ยว่ายออกมาจากปากเธอด้วย แลมเพลยักษ์ก็ว่ายพุ่งเข้ามารุมกัดเธอจนเลือดไหลเต็มสระ นิโคลก็กรี๊ดเสียงดังลั่นจนแม่เนี่ยได้ยิน และก็รีบวิ่งมาดู เธอรีบบอกให้ลูกเนี่ยโทรแจ้งตำรวจเร็ว ด้านไม้กำลังคุยกับเพื่อนเรื่องวิธีกำจัดมัน แต่นายกเนี่ยก็เข้ามาหาด้วยความโมโห เขาก็สั่งไล่ไม้เนี่ยออก เจ้านายแกเนี่ยเขาเห็นด้วยกับฉัน แกออกไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะโดนหลายข้อหา จนต้องจ่ายค่าปรับไม่ไหวแน่ พอไม้ได้ยินแบบนั้นก็รีบอวยพรให้โชคดีนะท่าน เพื่อนๆสองคนก็พยายามจะบอกว่ามันเกินควบคุมไปแล้ว แต่นายกเนี่ยก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ต่อมาไม้ก็โทรหาเคทแล้วก็ฝากข้อความว่าเขาโดนนายกเฮงซวยเนี่ยไล่ออก จะรีบบินตามไปนะ แต่แล้วบิลเนี่ยก็โทรมาแล้วก็ตามขอให้เขาเนี่ยกลับไปช่วยงาน แลมเพลเนี่ยมันหนักเกินกว่าที่เขาจะเอาอยู่ ถ้าหากมันหลุดเข้าทะเลมิชิแกนได้ ทั่วแหล่งน้ำในอเมริกาเนี่ยต้องโดนมันยึดแน่ๆ ไมค์ก็เลยรีบขับรถเนี่ยกลับไปช่วยเพื่อน เขาก็ยังโทรหาสำนักข่าวเพื่อจะขอแถลงการอีกครั้ง ตัดมาทางคายที่แอบไปแหล่งน้ำเพื่อจะตกปลา แต่แล้วเขาก็เจอศพคนตายสองศพที่หาด และหนูน้อยเนี่ยก็ยังโดนแลมเพลกัดที่หลังอีกด้วยหมาน้อยตัวนั้นก็วิ่งมาช่วยหนูน้อยไว้ ก่อนที่มันเนี่ยจะรีบวิ่งไปที่อื่น และก็ทางไม้ได้ให้สัมภาษณ์ว่าแลมเพลเนี่ยได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว มันดุร้ายมาก มันสามารถโจมตีคุณทุกที่ที่มีน้ำ หรือแม้กระทั่งจากก๊อกน้ำบ้านคุณเอง ทางที่ดีเนี่ยเรารีบอพยพจะดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณ พอชาวเมืองได้ฟังแบบนั้น ต่างก็รีบอพยพกันใหญ่ คายเมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าแลมเพลเนี่ยมันไต่ออกมายัวเยี้ยเต็มไปหมด เขาก็เลยรีบไปซ่อนตัวในห้องใต้หลังคา ส่วนนายกเนี่ยก็ถูกแลมเพลชายเข้าตูดจนเขาเนี่ยตายขาส้วม มาซี่เองเนี่ยก็ถูกพวกมันโดดเข้ามาเล่นงานในรถ โดยที่บิลและก็ไม้ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรได้เลย เคทก็รีบกลับมาที่บ้านและก็ตามหาคาย นิโคลเนี่ยก็กอดลาอเล็กเพราะว่าต้องรีบกลับไปหาครอบครัวเหมือนกัน เมื่อเคทมาตามหาที่บ้านเนี่ยก็ไม่เจอ เธอก็บอกให้ลูกสาวเนี่ยเข้าไปซ่อนตัวในโรงเก็บของก่อน ส่วนเธอจะวิ่งตามหาลูกชายที่ทะเล ไม้และก็บิลมาที่สำนักงานของนายกเพื่อจะเอาแผนผังน้ำและพวกเขาเนี่ยก็ต้องเจอกับนายกที่ตายแถมทั้งสองเนี่ยก็ถูกแลมเพลจู่โจมอย่างหนักจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดด้านนิโคลเธอก็โดนพวกมันเนี่ยบุกเข้ามาเล่นงานจนเธอต้องหาทางเอาตัวรอดด้วยตัวเองคายเนี่ยก็ยังคงร้องเรียกให้แม่ช่วยอยู่บนห้องใต้หลังคาไมค์ก็รีบโทรหานิโคลแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงมั่งเธอรีบบอกพ่อว่าเธออยู่ที่สวนคนเดียวพ่อรีบๆกลับมานะและไม่นานเคทเนี่ยก็เดินเข้ามาหาลูกสาวที่สวนพร้อมกับจุดไฟเผาพวกบ้านี่แต่เธอเนี่ยก็ยังคงตามหาคายไม่พบไมค์มาถึงบ้านเขาก็รีบโผล่เข้ากอดลูกเมียแต่เคทเนี่ยก็บอกว่ายังหาคายไม่เจอเลยเจอแต่เสื้อเปื้อนเลือดที่ชายหาดพวกเขาคิดว่าคายน่ะตายแล้วแน่ๆแต่ตอนนี้หนูน้อยเนี่ยกำลังรับมือกับแลมเพลเพียงลำพังหนูน้อยเนี่ยก็เลยถอดแว่นจะให้มันสะท้อนกับแสงเพื่อจะส่งสัญญาณให้กับพ่อแม่รู้เคทก็เลยรีบพุ่งเข้ามาบ้านแล้วก็ไปช่วยลูกแต่ว่าตอนนี้แลมเพลเนี่ยก็บุกเข้าบ้านเต็มไปหมดเราเนี่ยต้องหาทางขึ้นอื่นนิโคลก็รีบโทรหาอเล็กเพราะหลังรถเขาเนี่ยมีบันไดยาวอยู่ซึ่งเขาก็รีบมาหาทันทีเนื่องจากครอบครัวเขาเนี่ยอพยพไปกันหมดแล้วพวกเขาก็เลยรีบช่วยกันคนละไม้คนละมือเคทอาสาจะปีนขึ้นไปช่วยลูกชายในที่สุดเธอเนี่ยก็คว้าตัวลูกชายมาได้อย่างปลอดภัยอาวุธสังหารแลมเพลของนิโคลเนี่ยก็คือเครื่องตัดหญ้านั่นเองจากนั้นไม้เนี่ยก็เดินไปจัดการปัญหาต่อแผนของไม้เนี่ยก็คือเขาขอให้ทุกคนช่วยกันเด็ดตับของแลมเพลออกมาตับของมันเนี่ยเป็นตัวล่อในการหาคู่เขาจะล่อมันไปที่โรงผลิตไฟฟ้าแต่แล้วอเล็กเนี่ยก็โดนมันเล่นงานนิโคลก็เลยรีบคว้าเครื่องตัดหญ้าจัดการพวกมันจนพลาดโดนอเล็กและก็ได้รับบาดเจ็บเมื่อทุกคนเนี่ยมาถึงโรงผลิตไฟฟ้าไม้และก็บิลก็โยนตับลงท่อเพื่อจะล่อแลมเพลเนี่ยให้มารวมตัวกันที่นี่ส่วนที่เหลือเขาเนี่ยจะไปหาสวิตช์หลักแต่ว่าตับเนี่ยมีน้อยเกินไปบิลก็เลยอาสาโดดลงไปในท่อเพื่อจะเอาตับจากศพแลมเพลมาเพิ่มไมค์ก็พยายามจะเตือนแล้วว่าอันตรายเกินไปแต่เขาเนี่ยก็ไม่ฟังก่อนที่เขาจะโดดลงไปในท่อจนไมค์ต้องรีบตามมาช่วยต่อมาเขาเนี่ยก็ไล่ให้ไมค์เนี่ยขึ้นไปหาครอบครัวเธอเขาตัวคนเดียวเนี่ยไม่เหลือใครแล้วไมค์ก็เลยตอบกลับว่าไม่จริงนายน่ะยังเหลือฉันอยู่นะบิลก็ไล่ให้ไมค์เนี่ยขึ้นไปเดี๋ยวนี้แล้วเขาเนี่ยจะตามไปแน่นอนแต่แล้วบิลก็โดนพวกมันรุมกัดจนตายไมค์ก็รีบปีนขึ้นมาข้างบนด้วยความลำบากเพราะว่าพื้นลื่นเคนและก็คายก็รีบเข้ามาช่วยก่อนที่เขาเนี่ยจะตะโกนและก็สั่งให้สับสวิตช์ได้เลยอเล็กและก็นิโคลก็รีบสับทันทีกระแสไฟฟ้าเนี่ยก็เข้าไปในท่อแล้วก็ช็อตพวกแลมเพลเนี่ยตายคาที่ และเหตุการณ์ก็กลับมาปกติสุขอีกครั้งครอบครัวไม้ย้ายกลับมาบ้านเดิมระหว่างทางพวกเขาเนี่ยก็ได้แวะรับเจ้าหมาน้อยให้กลับไปด้วยกันและสุดท้ายหนังน่ะก็ฉายเห็นว่าแลมเพลมันได้โผล่ขึ้นมาจากท่อแล้วก็ดูดเลือดเจ้าหน้าที่คนหนึ่งหรือว่ามันเนี่ยจะกลับมาอาละวาดอีกครั้งกันแน่และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันจบแบบนี้จริงๆนะครับ แถมตัวหนังเรื่องนี้นะฮะมันก็ยังไม่มีอะไรที่สมเหตุสมผลเลย บางอย่างก็มาแบบแปลกๆนะครับ โดยที่ไม่มีที่มาที่ไป แถมก็ยังดำเนินเส้นเรื่องได้แบบยุ่งเหยิงยังไงก็ไม่รู้นะครับ แถมตัวหนังก็ยังไม่ค่อยสนุกแล้วก็ตื่นเต้นเท่าไหร่เลย นี่แหละครับคือทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ที่ผมจะพูดแบบสั้นๆได้เลย และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato นะครับ ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb นะครับได้ไปแค่ 3.7 คะแนนเท่านั้นเอง และใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ